น้องลาเต้เด้อ คุณแม่ขาสวยแบบนะคะ สวยแบบผิดๆ สวยแบบไม่มีความคิด สวยแบบการศึกษาไม่ดี คุณแม่จ๋าน้องไข่เน่า สวยประลำสวยประเหลือ สวยประเขือ สวยประแขงสวยบักแตง สวยบักฟัก สวยคักคักสวยแน่ๆป๊อดคุณแม่ขาเด็กหญิงอะไรหน้าสวยหน้านิ่งวิ่งไว หัวใจสีแดงอุ้ยสวยแบบคลาสสิก สวยแบบธรรมชาติ สวยแบบฟ้าประทาน สวยแบบบ้านๆสวยแบบชนบท จบ <laughs> จบ <laughs> เป็นผู้หญิงนะคะ คุณแม่ขาพุงน้อยไม่ค่อยอ่อย เออ แต่อร่อยนะเธอ น้องลาเต้ค่ะเพจเมียค่ะแม่ค่ะ น้องลาเต้นี่อืมอืมจักจักมือหรอบุนี่หลงฉีดวัคซีนให้แล้วคุณแม่คะทายพยานให้เรียบร้อยเด้อพร้อมส่งหอดหน้าบ้านเลย จะประตูสีแดงสีเขียวสีชมพูส่งได้เมิดจะมีหน้าต่างหรือไม่มีจะมีเสาหรือไม่มีไม่เป็นไรคุณแม่ขาเอาไปเถอะค่ะ เพศเมียค่ะแม่เอาจบเด้อค่ะเด้อ